แลกดิครับรออะไรจัดไป
มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉัน
ไม่ถึง 100M อ๋อ
ที่เราเป็นอยู่นั้น
บวก8บวก8ก็ไม่น่าจะคุ้มนะมีตัวอะไรเก่งมั้งเนี่ยเป็นฟิก้าเนี่ย เอาเป็นเงินมาแล้วกันตอบแทนกูด้วยเงินฮึบโอ้ยบวก8เลยนะตู้ซานเชส มันเก่งเปล่าวะไอ้สัตว์ แต่มันก็เหมือนขาดทุนไงโอ้ยชั่ว โอ้ย
ถึงเธอต้องการ
มาถึง ID ที่2ของวันนี้แล้วนะครับผม
ยังคงไม่ชัดเจน
1,000M เท่านั้นแต่ว่าผมบอกเลยว่าการแลกเปลี่ยน 1,000M เนี้ยมันอาจจะคุ้มกว่า 1,400M ก็ได้ไปเลยครับผม
รู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อน
ผมขอเอาแอดมาดริดก่อนละกันผมมีลางสังหรณ์ว่าแม่งจะเป็นกินมันนะบวก3บวก4อ่ะ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันน่าเป็นตัวดีๆ
ฉันช่วยบอก
ที่แพงกว่าแอดมาดริด กินมันบวก6ครับผมบวก6นี่มันก็ น่าจะแพงอยู่นะน่าจะ 1,000M นะ มาที่เอซีมิลานบวก8ครับผมบวก8แน่นอน อินซากิบวก ราคามันถูกอย่างวะกูกำลังจะดีใจเลยเห็นราคาว่าโอ้โหต่ำตมครับเอากินมันดีกว่านะ แลกไป 1,000M ได้ 1,200M ก็ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่จนเกินไปครับผมนะสำหรับ ID นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันดีกว่าครับผมไป มา เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนต่อครับ ID นี้น่าเป็น ID ที่3แล้วนะ ID ที่3ของคลิปนี้ ไป 1,000M เหมือนเดิมครับผม นึกว่าเวอร์ดิเจนไอสัตว์เวอร์เบสไงที่ เปิดจากการ์ดกากนะนี่มาบ่อยนะบัวเตียงบวก6เนี่ย อาร์เซนอลครับผมอเล็กซิสบวก5อาร์เซนอลนี่ส่วนใหญ่เป็นอเล็กซิสนะ บาร์ซ่านี่คงไม่พ้นเมสซี่บวก8แน่นอน บวก5ไงหายไป3นะ คือตอนเนี้ย3ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้เศษเสี้ยวที่เราเสียไปเลยครับผม การที่เราจะได้คุ้มนั้นตัวนี้ต้อง 1,000 ล้านขึ้นเท่านั้นครับผม ยังได้แลกเปลี่ยนอยู่นะเอามาแลกใหม่ได้นะ มา ได้เนม่าบวก2ครับผมตอนนี้ราคากำลังดีนะเพราะเพิ่งย้ายทีมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีต่อไปเลยครับผมไปไม่รู้ละกดอะ มาถึงการแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้ว่า ID ที่3หรือ ID ที่4นะผมจำไม่ได้แล้วสมองนี่เริ่มเบลอหมดแล้ว รู้แค่ว่าตอนนี้มันต้องมาครับผมไป แมนยูกับบาเยิร์นว่ะ แมนยูนี่น่าจะเป็นโด 06U บวก8บาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นเลวันดอฟกี้บวก8ไม่เชื่อดูดิ กูไม่กล้าเปิดใบต่อไปเลยไง 900M ต้องได้ 1000M ฮึบ บวก8มาชีเอาไอ้สัสบวก8มาชีเอา 1000M เว้ย คุ้มนะคุ้มอยู่ถือว่าเอาเรื่องเอาเรื่องนะ ไป บวก8มาชีเอาครับเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันเลยครับผม มาครับผมมาถึง ID ที่น่าจะเป็น ID ที่5ป่ะ ช่างมันแล้วกันครับผมแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับวันนี้ กดเลยครับ 1,200M นะ ราฟินยากับคาวานี่ผมถือว่าแม่งลำบากแล้วตอนนี้ มันเป็นการเล่นที่ลำบากใจครับยูเวนตุสเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเงินนะน่าเป็นเงิน หรือเปล่าวะ เป็นป๊อกบาบวก7ไง มันแพงปะวะ มันน่าจะแพงนะ ไป บวก8เกิร์เซ่ บวก8มาอีกแล้วครับผมวันนี้ได้บวก8เยอะมากนะ ได้บวก8บ่อยค่อนข้างบ่อยนะเอาเกิร์เซ่ไปแล้วกันครับผม คือแลกเปลี่ยนไปมา 1,200 ล้านนะ 1,200 ล้านแล้วก็ได้เกิร์เซ่ 1,100 ล้านมาน่าจะขาดทุนนิดเดียวนะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเอาไหมผมแลกเปลี่ยนใหม่ได้นะ อาจจะคุ้มกว่าเดิม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีต่อไปกันดีกว่านะ มากลับมาแลกเปลี่ยนกันต่อนะ ยาวๆไปผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเกิน5ใบนะตามที่ตั้งเป้าไว้ไม่เป็นไรครับผมเรามาแลกกันเลย 1,300 ล้าน ทำไมมันไม่มี legend เลยวะคลิปนี้ อยู่คนเดียวเหรอครับใช่ครับผม โอ้โหดูครับ ตัวนี้ผมบอกเลยต้องพันกว่าล้านนะ บวก5ชไนเดอร์ ถือว่ามีราคาอยู่นะ บวก5 XI ครับผมมานะถือว่าโอเคอยู่ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูไอดีต่อไปกันเลย มาครับผม เรายังอยู่กับการแลกเปลี่ยนนะครับผม ID นี้ 1,430M เลยนะถือว่าแพงอยู่นะเกือบเต็ม 1,500 แล้วต้องมีตำนานแล้วล่ะ ตำนาน เอาเว้ยไม่เป็นไร ยูเวนตุสเนี่ยป๊อกบาบวก8แน่นอนแน่นอน วีล่าบวก4มันกี่ M วะไม่ถึงพันนี่หว่าดีใจทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มา ไม่กล้ากดเลย กดแล้ว โดนแวนบวก4นี่คือมันแพงจริงเว้ยแต่ว่าคนมันแลกได้เยอะอะเดี๋ยวลองไปดูในตลาดกันนะว่ามันโอเคไหม มันขายไม่ออกเลยครับผม เนี่ยได้คนมีตั้ง 15-16 คนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปดีกว่านะ เอาละครับผม มาต่อที่ ID ของ MiTHP ครับผม โอ้เอาแคมเบลมาแลกเปลี่ยนครับ ผมบอกไว้เลยว่า ใจถึงมากๆมาเราจะข้ามพวกสีทองไปนะ เราจะมาลุ้นแค่สีม่วงครับผม อาราบาอีซีบวก5ครับผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1000M หรืออาจจะน้อยกว่านะ ส่วนตัวเนี้ยผมว่าต้องได้ดีกว่าแคมเบลอะ ฮาจี้ดีไหมครับเนี่ยไงฮาจี้เริ่มจะไม่ดีแล้วนะโอ้โห ถือว่าขาดทุนนิดๆนะสำหรับ ID นี้นะขอบคุณมิดพีด้วยผมที่เอามาให้แลกเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปเลยนะไป มาครับผม มาถึง ID ของน้อง ตีป่ะของคุณตีนะ คิมูจิด้วยนะเจ็ดเค มาครับผม 1,100M ครับสำหรับ ID นี้นะ กูตายดีกว่า อะไรเนี่ยสีฟ้ามาโอ้โห หลักระยำตำบอล โอ้ แลกเปลี่ยนไป 1,100 ครับ และ กูตอนนี้นะผมหวังเงินนะหวังเงินประมาณ 1,200 ล้านเพราะว่า ดูจากโลโก้ทีมแล้วเนี่ยมันจะไม่น่าจะมีตัวไหนเก่งนะ กูดูทรงแล้วเนี่ย ไม่น่ามีตัวไหนเก่งที่พอแล้วแบบพันล้านนะต้องเป็นเงินเท่านั้นครับ มาครับผมยังอยู่กับการแลกเปลี่ยนต่อนะ คือผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย คน มันน่าจะเป็น10 ID ได้แล้ว แล้วมันก็ยังไม่มี World Legend ไง เฟเซอร์ฟอสเตอร์ผมแล้วก็ซิมงมิโยเล่เป็นโก2ตัวเลยนะ กูเสียตัวนี้เป็นบุนอยเออร์บุฟฟอนเหลือเกิน มาที่ริวมาดริดนะริวมาดริดเนี่ยผมขอภาวนานะให้มันเป็นโดบวก8เบลบวก8อะไรก็ได้ครับผมที่ไม่ใช่ระยำตำบอล ถึงมึงถึง 500M มะเนี่ย มาที่เวอร์ลีเจนเอ้ยเวอร์เบสครับพูดผิดเวอร์เบสตัวนี้ต้องบวก5นะ เป็นกาก้า XI ครับผม ไม่ถือว่าไม่แย่นะกาก้า XI บวก2ครับผม และได้เงินมาอีก150 ล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันเลยนะว่า ID นี้ถือว่าโอเคอยู่กลางๆนะไม่ถึงกับเจ๊งมาก มาครับมาถึง ID นี้แล้วนะ 1,300M นะ เอาโด EC บวก4ไปแลกเนี่ยเพื่ออะไรครับผมหลายคนถามว่าเพื่ออะไรเพื่อเอาบวก5ครับผม ไม่เชื่อลองไปดูริวมาดริดมาแน่นอน เวอร์ริเจนเวอร์เบส2อันอันนี้น่าจะเป็นอันที่คุ้มที่สุดนะ น่าจะเป็นอันที่คุ้มที่สุดนะสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมจะเปิดอันนี้ก่อนนะเริ่มจากอันกลางๆก่อน ถึง 500M หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย มาที่เวอร์เบสตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นบวก5ก็ได้ครับผม บวก2นี่มาเรีย กูรู้สึกไม่ดีใจแล้วที่เวอร์เบสมันมาเนี่ย ตอนนี้เรามีบวก2แล้วเรามีบวก3แล้วอ้าวเรายังเหลือบวก4หรือบวก5ซึ่งมันจะมาออกในแพ็คใบนี้แน่นอน เบเม่บวก2ครับผม 1,500 ล้านและแถมเงินไปกินขนมอีก200 ล้านเท่ากับเราได้ประมาณ 1,700 ล้านนะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ID นี้ ไม่แย่ครับไม่แย่